สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 4 เมษายน 2566 นะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะพี่ๆจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 3 กันก่อนนะคะ ซึ่งวันที่ 3 เนาะแอดให้เด่นที่ 9 กับ 0 ไปนะคะ เด่นที่ 9 กับ 0 ไป มาดูผลในรอบเฉพาะกิจนะคะ 2 1 8 เนาะ18 บน ล่างนะคะ ล่าง 00 นะคะ พี่ๆจ๋าล่าง 00มาในเด่น 0 ด้วยนะคะ มาในเด่น 0 ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้เนาะ ถ้านำไปวิ่งไปรูดนะคะ หรือว่าตัว ไม่ต้องกลับด้วยนะคะ 00 มาในล่างเนาะส่วนบน 18 แอดมาใน แนวทางเลขทูบนะคะกับ 01 เนาะแนวทางเลขทูบของวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจแนวทางเลขทูบก็ในกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋า ตามกันต่อนะคะ ในรอบพิเศษ 641 นะคะ ล่าง 01 เด่นที่ 0 มานะคะแอดมี 01 ตรงๆนะคะเสียดายไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นเนาะแอดไปเน้นที่ 02 นะคะ ในรอบปกตินะคะ อันนี้ก็หลุดแน่ๆละหลุดแน่ๆแบบนี้นะคะแอดหลุดไปนะคะ ในล่างนะคะ 2992 29 นะคะ เด่นที่ 9 แอดมาเด้อพี่ๆจ๋าแต่ว่า 29 มาเข้าในตารางนะคะ แอดไม่ได้จับ 29 ออกมานะคะพี่ๆจ๋านี่คือเข้าตารางนะ 29 ส่วนบนนะคะ 572 572 5 มา 7 มา 2 มานะคะ ตารางมา 3 ตัว แต่ว่าแอดมีแต่ 78 72 ไม่มีนะคะ อันนี้คือเข้าตารางนะคะทั้ง 3 ตัว ส่วนล่าง 00 ก็เด้งๆไปเลยสิคะนะคะ ตัวที่แอดจับคู่นะคะมา 00 เนาะ 00 ในรอบเฉพาะกิจ 01 ในรอบพิเศษ แล้วก็ 00 มาอีกในรอบ VIP ล่าง นอกนั้นเข้าตารางนะคะ 29 ไปเข้าตาราง 572 ไปเข้าตารางนะคะ ถ้ากับแตก4นอยเลยนะคะ พี่ๆจ๋ายินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามสูตรมัดรวมของแอดนะคะ มาในตัวเด่นนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 วันที่ 4 เมษายนนะคะ 2566 นะคะฮานอยสูตรมัดรวม สูตรมัด รวมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแอดลงสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามาใหม่เนาะก็ ดูก่อนก็ได้นะคะพี่ๆจ๋าค่อยตามนะคะ แนวทางของแอดนะคะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแต่ส่วนมากก็มานะคะ พิจารณาดูเอาเด้อพี่ๆจ๋าการคำนวณเนาะเข้าได้หลุดได้นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะคะทั้งในกลุ่มทั้งหน้าช่องเนาะที่ร่วมทำสมทบทำบุญกับแอดนะคะที่ปูกระเบื้องศาลาที่ป่าช้านะคะ ศาลาป่าช้าที่บ้านแอดเนาะแอดก็เพิ่งได้รวมยอดนะคะเดี๋ยว ช่างลงมือทำแอดจะแจ้งพี่ๆอีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆจะแอดก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆที่ร่วมทำบุญกับแอดเนาะ หรือพี่ๆท่านใดอยากร่วมทำบุญกับแอดเพิ่มก็ได้นะคะพี่ๆจ๋าตอนนี้คือกำลัง รวมยอดกันนะคะ ช่วงนี้ก็ช่างยังไม่ว่างด้วยเนาะ รอช่างเก็บเกี่ยวข้าวโพดเสร็จนะคะพี่ๆจ๋าช่างค่อยลงมือทำนะคะ เดี๋ยวแจ้งความคืบหน้าให้พี่ๆ FC อีกทีหนึ่งนะคะ มากลับมาที่แนวทางฮานอยของเรานะคะ มาดูตัวเด่นกันก่อนเลยตัวเด่นตารางนะคะ เด่นตารางของแอดเนาะก็จะมี3 5 9นะคะ9กับ6 4 0 2นะคะ แอดลืมเขียนเด่น เด่นของแอดก็คือ5กับ3 5กับ3เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับ5นะคะ สำหรับ5แอดก็จะมี52 53ถ้าใครไม่ชอบในตารางถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับให้เด้อจับในตารางนะคะแอดก็ไม่ได้จับออกมาทุกคู่นะคะพี่ๆจ๋าจะหลายตัวเนาะ52 53 54 59นะคะ แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะเพราะว่าแอดรวมทั้ง4หน่วยนะ ในกลุ่มแอดจะไปแยกสายวิ่งสายรูดให้เป็นหน่อยๆนะคะแต่ว่า ในหน้าช่องเราก็แบบรวมนะคะ30 32 37แล้วก็38นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้างสำหรับแนวทางในชุดกันนะคะแอดก็จะมี40 20 12 แล้วก็ 18 นะคะพี่ๆจ๋า ระวังนะคะระวัง 10 11 14 นะคะ แล้วก็ 19ตัวที่แอดตัดออกเนาะ ถ้าใครชอบก็ตามตัวเดิมได้นะคะสำหรับ 1011สำหรับการเบิ้ล11แอดก็จะใส่ให้อยู่เนาะอย่าลืมนะคะสำหรับเบิ้ลขอเพิ่มเบิ้ลอีกคู่หนึ่งเนาะสำหรับสายเบิ้ลนะคะสำหรับสายเบิ้ล11นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะสำหรับใน5นะคะ สำหรับ5นะคะแอดเน้นไปที่53 59เนาะใครไม่ชอบ59ก็กลับหัวเป็น56เอาเด้อ ตัวต่อมานะคะ32 37นะคะส่วนชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่40ชุดกันเนาะพี่น้องเนาะ18นะคะ ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็ นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ